อ่ะก็มาสวัสดีพี่น้องครับวันนี้ ก็มาอยู่กับช่องอูช่างโกเหมือนเดิมครับวันนี้มาลองรถบิ้วครับพี่น้อง ลองรถบิ้วหลายคนก็คงติดตามคันนี้เนาะครับที่ว่า บิ้วพร้อมขายครับ บิ้วมาขายมาอยู่หกสิบเจ็ดหรือเปล่านะผมก็ลืมๆครับพี่น้องที่ขายมาอยู่โคราชครับ ใน นายทหาร อายุเพิ่น ครับ วันนี้ก็ได้มาลองรถครับโดยทีมงานช่างโกครับอยู่บนรถก็มีช่างน็อตช่างติ๊ก ครับโดยช่างทิ้นครับ ก็ฝากพี่น้องติดตามครับ ก็รถบิ้วครับว่าเป็นยังไงครับลงงานวันแรกครับเพิ่งได้กินข้าวคันนี้หลายคน ก็ บางคนน่าจะจำได้เนาะไม่ใช่หลายคนบางคนน่าจะจำได้คันนี้ที่ซับเปลือเคยมาแล้วก็เคยโพสต์ขายครับ สี่สิบนะคันนี้ ก็เลยพอดีลือนะอู้ครับลือเป็นก็ยังว่าเหมือนเป็นเศษเล็กครับรถเศษเล็กคำนี้ ครับถามมาทำอะไรได้ไม่ต้องถามพี่น้องว่าทำอะไรได้ อะไรที่ไม่ดีผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับตั้งแต่ห้องตัวเดินเช็คปั๊ม เปลี่ยนโซ่ครับใส่ในอะไรอันไหนไม่ดีคือเปลี่ยนใหม่หมดนะพี่น้อง ครับคันนี้ก็มาลงงานวันแรกก็มาดูครับ คันเกี่ยวจะเป็นยังไงครับ ก็มาเทสรถโดยทีมงานช่างโก ครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวลองยัก อีกจักหน่อยเนาะ ครับลองจักหน่อยแล้วเราก็จะไปปล่อยเขา คันนี้ก็ น่าจะเป็นสเปคตัวเดินสิบครับสิบสามเผาแปลงสามเผาครับมอเตอร์ น่าจะเป็นโคนะผมจำไม่ผิดครับรถมันหลายคันผมจำไม่ค่อยได้พี่น้องไอ้รถจอดในอู ครับ เครื่องก็น่าจะเป็น J เจ ทู ครับคันนี้ ครับตัวหาฟุตครึ่งครับคันนี้ ก็ใครสนใจ บิวรถหรือจะต่อรถใหม่หรือเอารถเก่ามาบิวครับสไตล์ก็เจริญครับระบบสายพานโล่งๆครับพี่น้อง ดูแลง่ายซ่อมง่ายครับสายพานน้อยครับ ก็ สำหรับถามว่าเออบางคนก็ว่าออกรถอูหน่อยเขาจะดูแลยังไงครับก็ดูเอาครับนี่แค่รถบิวพี่น้อง ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องออกรถใหม่ก็ทางอูผมตามดูแลหมดไม่ว่าจะรถใหม่หรือรถเก่า ว่าจะผ่านมือผมทำมา ผมตามดูแลให้ทุกคันครับพี่น้อง นี่ก็ลองโดยช่างทินเนาะ ใส่ไปครับ ก็ลงมายังไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับพี่น้องแต่ขันแต่หัวจรวดหลวมตัวหนึ่งแค่นั้นเลยครับ ก็ตั้งปองฟางครับ อันนี้ก็จะเป็นเขา เก้าห้าครับ ก็ไปเรื่อยๆครับตามสไตล์ก็จะเลื่อนการช่างครับ เดี๋ยวมา สอบถาม เจ้าของไงครับ เป็นยังไงพึงพอใจแม่ก็หลุดบิ้ว เป็นไง ถูกใจไหม ยัง เอาพอได้อะฟางกับลงลองกันเนาะที่นี่ โอเค สั่งขึ้นตั้งปองตูด ฟางให้ไหม ตอนฟางไม่ลงลองครับพี่น้อง เขากับพอได้ครับใส่เขาอะไรเฮ้อ เขาอะไร เก้าห้าก็ขอใช่ไหมก็ขอเก้าห้า ครับก็ไหลดีอยู่พี่น้อง ก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจครับกับทีมงานช่างโกครับไม่ว่าจะรถเก่ารถใหม่ที่เอามาทำกับเราครับ ผิดพลาดเราพร้อมแก้ไขครับ เราไม่เคยแก้ตัว แต่รถทำออกมาไม่ว่าจะรถใหม่หรือรถเก่าครับว่าจะมีบอลลองเราตามไปดูไปเช็คให้ทุกกันครับ ไปลองไงลูกค้าไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าครับ ฝากติดตามครับ คันนี้รถเก่าครับพี่น้อง เจ้าของบอกว่าพึงพอใจครับ รถเก่าลงมา เกี่ยวได้ขนาดนี้ไม่มีก็ก็แก๊กๆก็คือ โอเคครับพี่น้องถือว่า ตีราคานี่เจ้าของบอกว่าไม่แพงครับถูกใจครับถูกใจลูกค้าเราก็ดีใจครับเป็นกำลังใจให้ทีมช่างมีกำลังใจทำงานต่อไปครับ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่าเดี๋ยวไปดูปล่อยเขาได้พี่น้องยังไม่กล้าเกี่ยวเต็มครับเหลือระบบปล่อยเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าคันนี้ไม่ใช่ระบบมอเตอร์เป็นระบบสายพานครับพี่น้อง ไปดูกันอีกทีว่า ระบบปล่อยเขาจะโอเคไหม ทางที่นาจะไปปล่อยเขาก่อนครับ ไหนจักรอบดูนี่หนึ่งสองสามสี่รอบครับ สี่รอบเต็มสามเหลี่ยมล่างต้องไปลองปล่อยเขาครับรถยังไม่ได้กินเขาเพิ่งได้กินในวันแรกครับต้องไปลองครับพี่น้อง ชึบ เดี๋ยวไปดูตอนปล่อยเขาจะเป็นไงครับ